เฮ็ดดีบักสังเกมดี เราจะไปต่อโดยเฉพาะแค่นี้ทุกคนก็เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าได้หรือไม่ได้ทุกคนเพราะว่า มันได้มาแล้วนะครับก็ไม่ยากหรอกถ้าสมมติติดขึ้นมาก็คงดึงตรงนี้ได้อยู่นะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราบรรเลงกันเลย เรียบร้อยดีครับทุกคนลงมาแล้วแต่ขึ้นไม่ได้นะครับก็วิ่งนั้นทำไม่ได้ทุกคน วิ่งนี้ก็น้ำลึกเกินไปผมปั่นแล้วแต่ว่ามันแกบอกมันไม่โอเคผมก็โอ้ไม่เป็นไร แล้วตอนนี้ผมพยายามขึ้นไม่ได้ทุกคนดูดิ รอยที่ผมขึ้นทุกคนดู ผมขึ้นไม่ได้นะครับผมก็ต้องบอกให้แกขุดตรงนี้ให้ผมขึ้นนะครับตรงนี้ แล้วก็ ที่ผมลงทุกคน ผมไม่ได้อยากได้เงินนะครับทุกคนแต่แกรอนานมากเลยครับ แกรอผมอ่ะผมก็เลยต้องลงให้แต่ผมรู้แหละมันไม่ติดหรอกทุกคนแต่น้ำลึกแต่ยังไงมันก็ไม่ติดทุกคน แต่ปัญหาคือมันขึ้นไม่ได้ครับตอนนี้ <laughs> มันขึ้นไม่ได้ครับผมทุกคน มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้มันมีแค่นี้นะครับมันขึ้นไม่ได้แต่ถามว่าติดไหมมันไม่ได้ติดทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะให้แกเปิดตรงนี้ เอาช่องนี้ละ เอาช่องนี้นะขึ้นไป ครับแมน อยากสิตีให้ยูไอแต่ว่ามันก็โอ้ <laughs> ลงมาเป็นสาวเว้ย <laughs> ผมขยับให้แกก่อนแป๊บนึง เนี่ยทุกคน ยังไงมันก็ไม่ติดนะทุกคน เนี่ยมันไม่ติดหรอกมันแข็งอยู่ทุกคนแต่ว่าน้ำมันลึก มันลึกมากเลยทุกคนดูดิ ไอ้แข็งมันแข็งอยู่นะครับมันไม่ติดหรอกแต่ว่าแก ให้น้ำแกไว้เยอะเกินไปนะครับทุกคน นี่ ก็ให้เจ้าของนาช่วยนะครับอย่างน้อยๆผมก็ ไม่เสียน้ำมันเยอะถ้าเรารู้ว่าเราลองแล้วมันไม่ได้เราก็ถอยนะครับทุกคนแต่ถ้าเราไปฝืนอย่างนั้นน่ะเราติดขึ้นมามันจะลำบากครับทุกคน ถามว่ามันลึกไหมทุกคนก็ดูเอาคานอ่ะเห็นคานข้างหน้าไหม นั่นนะครับผมก็ อย่างที่ว่าทุกคนก็อย่าไปคิดเยอะครับที่ผมลงให้เพราะว่าหนึ่งแกเป็นญาติด้วยทุกคนแล้วก็สองแกรอผมนานมากครับ รอผมอุ้ยหลายเดือน จน แกก็บอกว่าน้ำมันจะแห้งมันจะแห้งมันไม่แห้งทุกคนเพราะว่ามันตรงเนี้ยน้ำมันลงมาแล้วมันตรงเนี้ยไม่มีทางไป ก็อย่างที่บอกนะครับ ตรงนี้มันต้องทำก่อนน้ำไม่นั่นนะครับ ถ้าผมไม่ซีเรียสนะทุกคนนะอย่าไปคอมเมนต์แทนผมอย่าไปซีเรียสแทนผมนะผมมาได้ก็คือผมขึ้นได้ทุกคนแต่ว่าตรงเนี้ยมันชัน มันชันแล้วทุกคนดูดิ มันขึ้นไม่ได้หรอกครับแล้วดอกมันไม่ใช่ดอกสูงทุกคนมันเป็นดอกรถดอกสองดอกมันเตี้ยครับอันนี้ผมไม่ได้เหยียบนะทุกคนแต่ว่าน้ำที่ผมดันมาเวลาที่ผมถอยไอ้โรตารี่เนี่ยมันจะเอาน้ำดันมาโดนกาแกนิดนึงก็ไม่เป็นไรหรอก นั่นแหละครับผม เจ้าของนาก็เครียดอยู่ครับแต่ให้ทำยังไงได้ก็ผมพยายามเต็มที่แล้วอ่ะ ก็ไม่เป็นไรครับแต่เรามีข้างๆนะทุกคนนะ มีข้างๆอยู่ ไปครับทุกคนก็ ฮ่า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  เนี่ย มันขึ้นได้ไหมทุกคนก็น่าจะได้อยู่นะ ได้อยู่แหละ ค่อยๆดัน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  ไอ้เอากลางออกนั่น มันติดขั้น อะไรครับผม ก็ยังดีนะที่แกช่วยนะครับเพราะว่า เรารู้ว่าเรามันลงไม่ได้ผมรู้นะครับแต่เราไม่อยากให้แก นั่นนู่นนี่ไม่อยากให้แบบว่าเขาเรียกว่ายังไงอ่ะไม่อยากแบบว่าเฮ้ยผมไม่ลงให้แกนะนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยพูดก่อนแต่ผมมาลงให้ดูเลยว่ามันประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมรู้แหละว่ายังไงมันไม่ติดทุกคน มันไม่ติดแต่ว่ามันน้ำมันเยอะเกินไปทุกคนน้ำมันเยอะแล้ว เสี่ยงเรามองไม่เห็น ผมก็ไม่อยากให้รถผมลุยน้ำมากนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละครับ ไปทุกคนเราลองขึ้นดูว่าได้ไม่ได้ ผมก็โทรศัพท์ก็จับยากทุกคน ไม่มีที่วางอ่ะ ได้ไหม ไม่ได้หรอ ไปจับตรงนี้แหละทุกคน โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาหมองลอยนิดนึงนะ <laughs> ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราไปฝืนเมื่อกี้ทุกคนถ้าให้ล้อฟรีก็คือคานค้ำเลยจบเลยทุกคน แต่อย่างเงี้ยก็ยังพอได้อยู่เรารีบถอยนะครับ เฮ้ย ลุ้นใจจะขาดทุกคน <laughs> คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะทุกคนนะ รถหนักบางทีมันก็เสี่ยงเยอะนะครับทุกคนก็โอ้ผมก็ อย่างบอกแล้วครับ ผมก็อยากให้งานมันเสร็จนะทุกคนนะแต่ว่าผมไม่ได้โกรธเจ้าของนานะเพราะว่า ผมอยากให้แกรู้ว่าผมลงไม่ได้จริงๆแกรอมานาน อย่าดราม่าว่าลงไปทำไมนั่นนู่นนี่โอ้ยเราก็รู้อยู่เราไม่ใช่เด็ก ก็ จะโทรหาใครดีกำลังคิดอยู่ถ้าสมมติติดนี่ก็ เฮ้ย <laughs> เครียดเลยเจ้าของนาเครียดเลยครับ ปั่นก็ปั่นไม่ได้อะไรวะก็ไม่เป็นไรครับแกมีอีต็อกอยู่ก็ให้อีต็อกไถต่อแล้วกันทุกคน เสียเวลาผมรู้นะว่ามันไม่ติดหรอกทุกคนแต่มันจะติดคันนาเนี่ยแหละ <laughs> ไอ้ข้างล่างก็มันไม่ติดแต่ไอ้คันนาเนี่ยจะ <laughs> โคตรฮาเลย โอเคทุกคนไป เรียบร้อยทุกคนดู ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe เลยนะครับบ๊ายบาย